เพื่อนๆเห็นขวดน้ำนี่ไหมครับถ้าลองเอามันออกไม่อยู่สักสองวันนะครับมันก็จะมาเต็มล้อเลยครับมันใช้ได้จริงนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยสุนัขไม่ได้กลัวขวดน้ำหรอกครับคือเพียงแต่ว่าเวลาเขาจะฉี่เนี่ย เขาจะหาองศา นั้นมันมีขวดน้ำมาตั้งกั้นเนี่ยมันจะสังเกตเวลามันจะขยับตัวลำบากมันเลยเวลามันฉี่บางทีมันก็ฉี่นะครับแต่มันโดนแค่ขวดน้ำมันจะไม่โดนล้อแม็กหรือโดนแค่ยางก็ลองดูครับเผื่อมีประโยชน์ ถ้าไม่มีประโยชน์ผมคงไม่มาตั้งนะครับเนี่ยผมใช้มาตลอดครับก็กันสุนัขฉี่ล้อได้นะครับ ตัวแสบถ้าเราไม่เอาขวดน้ำมาตั้งแล้วถ้าเกิดเราไม่กั้นเนี่ยลักษณะ สังเกตเห็นไหมเอ่ยมันจะเป็นล้อเราจะเป็นขี้กากนะครับสาเหตุก็มาจากฉี่สุนัขส่วนหนึ่งกันนะครับแต่ถ้ายางโดนมันไม่เป็นไรครับ แต่ก่อนที่เราจะเอาขวดมาตั้งอย่างนี้นะครับขอให้ล้างล้างยางก่อนนะครับแล้วก็ลงน้ำยาสักครั้งหนึ่งแล้วก็ตั้งไว้เลยไม่ใช่ว่า คนยังไม่ล้างเอามาตั้งมันก็มาฉี่ครับแต่มันจะไม่โดนแค่นั้นเองโอเคนะครับ ครับรถคันนี้ยี่สิบกว่าปีนะครับแล้วปัดฝุ่นก็ง่ายมันจะไม่มีเม็ดฝุ่นจับเวลาปัดแล้วนะแล้วก็ผิวก็จะลื่นๆเวลาเอารถไปล้างนะครับเสร็จแล้วก็จะเคลือบซิลิโคนอยู่ได้สักอาทิตย์หนึ่งทีนี้เราก็ปัดฝุ่นเช็ดรถผ้าชุบน้ำเปล่าเช็ดพอเช็ดบ่อยๆเข้ามันก็จะไปเช็ดเอาซิลิโคนที่เคลือบไว้นะออกต่อไปเวลาคุณไปจอดรถฝุ่นมันก็จะมาจับแต่ที่ปัดมันจะไม่ใช่อย่างนี้นะไปปัดรถเช็ดรถจะรู้จะมีเม็ดฝุ่นเม็ดฝุ่นติดอยู่เป็นเม็ดเล็กๆปัดเหมือนปัดออกไม่หมดอ่ะนี่เดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคผมเช็ดรถผมจะมีน้ำเปล่าครึ่งกระป๋องน้ำครึ่งกระป๋องเสร็จแล้วผมก็จะเอาเนี่ยตัวยาเคลือบรถเนี่ยครับที่เวลาเราเคลือบรถแล้วเราพอเขาแห้งเป็นคราบขาวใช่ไหมเราก็ต้องมาเช็ดมาผสมในน้ำใช้ในปริมาณที่ไม่ต้องเยอะใช้เช็ดแค่เที่ยวเดียวแล้วไม่ต้องเช็ดออกแค่พอน้ำเขามีกลิ่นของน้ำยาแล้วเราก็นำไปเช็ดรถปกติเนี่ยนะครับทำบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าเนี่ยเราเหมือนเอาน้ำยาเนี่ยไปเคลือบเช็ดรถอยู่เรื่อยๆเวลาเราปัดฝุ่นฝุ่นมันจะไม่ติดสีรถนะครับสีรถเนี่ยมันจะเงาอยู่ตลอดมันกันแดดด้วยเท่ากับเราเอาซิลิโคนเนี่ยทับไปทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งคือผมจะทำอย่างเงี้ยตลอดก่อนเช็ดรถทุกครั้งผสมน้ำยาซิลิโคนลงไปในน้ำเช็ดแล้วไม่ต้องเช็ดออกมันก็จะไม่เป็นคราบนะครับ ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ฮะ หลุดมันหลุดครับ ก็ทุกคน ทุกบ้านส่วนมากจะเป็น หัววาล์วน้ำฝักบัวหรือน้ำชำระเนี่ย หลุด หลุดทำไงนะครับคราวนี้หมุนไม่ไปหมุนยากหมุนลำบากใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมมีวิธีแก้ไขแนะนำ เล็กๆน้อยๆนี่ครับให้เพื่อนๆหาหลอดยาสีฟันมาเห็นไหมหลอดยาสีฟันเนี่ย เอาตรงฝามันเนี่ยตรงฝามัน ครับแกะตรงฝามันมา เนี่ย เพื่อเราได้ฝามาแล้ว เห็นไหมครับฝาหลอดยาสีฟันเนี่ย ง่ายๆนะครับเอาสวมเข้าไป สวมไปถ้าด้านนี้บางทีมันไม่ได้มันไม่เข้าใช่ไหม บางคนก็โอ้ยไม่เข้าใช้ไม่ได้ทำไงดี นะครับเปิดฝานี่ออก นะเปิดฝานี่ออกนะนี่ สวมไปเลยกดเข้าไป พยายามเนี่ยพยายามให้เข้าไป นะพยายามมันจะเข้ามันจะมีมันจะเป็นเฟืองอยู่ เดี๋ยวมันจะเข้าเนี่ยผิดผิดผิดเนี่ย เนี่ยพอเปิดแล้วด้านนี้นะครับนี่นี่หันด้านนี้เข้ากดเข้าไปอย่างนี้เห็นไหม เห็นไหมเข้าแล้วเนี่ย ค่อยๆครับพยายามพยายามเข้าไป พยายามฝืนเข้าไปเนี่ยเข้าไปแล้วอย่าอย่าไม่ต้องเข้าไปสุดนี่นะครับเข้ามาแค่เฟืองเห็นไหมทีนี้เราก็บิดได้เห็นไหมเนี่ยผมที่บิดให้ดู เนี่ยเห็นไหมครับ นะ
Okay.
นี่เกล็ดเล็กๆน้อยๆครับ แก้ไขง่ายๆไม่ต้องเปิดทิ้งไว้งี้เพราะเกิดวันไหนสายยางมันหลุดจากหัวน้ำรั่วทั้งวัน เราปิด ฮะทีนี้มันสามารถบิดได้ละเห็นไหม จุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมเปิดให้ดูฉีดให้ดูนี่ เห็นไหมครับปิด เห็นไหม โอเคแค่นี้ครับ อย่ามองข้ามนะง่ายๆ ฝาหลอดยาสีฟัน แก้ขัดได้นะครับโอเคครับ ฝากเพื่อนๆฝากแม่บ้านนะครับ ครับสวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเห็นอะไรไหมครับนี่ปลั๊ก อันนี้เป็นปลั๊กกระติกน้ำร้อนนะครับ เอ่อเพื่อนๆสังเกตไหมบางของบางปลั๊กบางคนเนี่ยขาเนี่ยมันจะโยกมันจะไหม้ นะของบางคนมันจะไหม้เนี่ยบางทีเป็นจะเป็นลักษณะ ขาแบบนี้ ไหม้ตรงหัวนี่ นะ วันนี้ ผมจะมาทาพามาทำ อะไรอย่างหนึ่งนะ เพราะมันร้อนแล้วมันจะไหม้มันสาเหตุมันน่าจะเกิดจากอันนี้ครับนี่ ตัวนี้เห็นไหม ดูขาทองเหลืองนะครับอันนี้จะเป็นทองเหลืองนะครับเนี่ย ขูดปั๊บเห็นไหมครับเนี่ย มันจะเงาเห็นไหมให้เพื่อนหาใบมีดคัตเตอร์มานะครับ หรือกระดาษทรายมานะ ทำนี้ครับ พันเข้าไป กระดาษทรายพันเลยครับ อย่างนี้ผมว่านี้เลยเนี่ยเห็นไหมทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ นี่ทำให้ขามันเงาขึ้นอันนี้แดดมันจ้าครับแต่ขาจะเงาขึ้นสังเกตไหมเห็นไหมผมเอามือบังให้นะ ขามันจะเงากว่าขานี้เห็นไหมขานี้มันจะ หมองขานี้จะเริ่มเงาขึ้น เพื่ออะไรที่ทำอย่างนี้เพื่อให้ไฟมันเดินผ่านได้สะดวก พอไฟมันเดินผ่านสะดวกเนี่ย มันก็ไม่อาร์คไม่อาร์คมันแน่นขาแล้วเนี่ยมันจะไม่ร้อนจะไม่ไหม้ครับเนี่ยทำนี้อันนี้เป็นทิป เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับวันหยุดนะครับล็อกดาวน์ไม่ได้ไปไหนก็เนี่ยจับปลั๊กในบ้านเราทุกทุกอันเลย ที่ขามันหม่นมันหมองๆเนี่ยเอามาขัดเลยครับมาขัด ถ้าใครไม่มีกระดาษทรายก็ไปมีคัตเตอร์เนี่ยเนี่ยรูดนี้นี่รูดรูดรูดนี้นะครับเนี่ยรูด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 ให้ข้างเงาให้ได้มากที่สุดนะครับอ่าอันนี้เป็นเทคนิคเล็กน้อยนะครับ เพื่อปลั๊กมันจะได้อยู่ทนเราเพราะว่าถ้าเรามันเสียเราไปซื้อปลั๊กอย่างปลั๊ก กระติกน้ำร้อนปลั๊กหม้อหุงข้าวเนี่ยมันเปลี่ยนได้มีขายก็จริงอยู่แต่เส้นหนึ่งร้อยกว่าบาท เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ แต่บางทีอ่ะหัว หัวอาจไม่ได้กันด้วย บางทีมันจะเป็นปลั๊กเฉพาะของมันอาจจะหาซื้อยากเลยซ้ำบางทีอ่ะพวกปลั๊กกาน้ำร้อนอ่ะเพราะบางบางรุ่นจะไม่เหมือนกันบางรุ่นจะเป็นขาเสียบแบบนี้เนี่ยบางรุ่นจะเป็นขาเสียบแบบนี้ หรือบางรุ่นจะเป็นขาแม่เหล็ก สังเกตดูดีๆ นะครับอันนี้เป็นทิป เทคนิคเล็กๆน้อยๆเอามาฝากเพื่อนๆในวันหยุด ล็อกดาวน์อยู่กับบ้านนะครับโอเคนะครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาว่ากันเรื่องกระติกน้ำร้อน เพื่อนเห็นไหมครับกระติกน้ำร้อน อันนี้อันนี้เป็นของยี่ห้อ National นะครับ Panasonic จะมีตุ่มๆนี่ครับ บางรุ่นก็จะอยู่ทางด้านข้างๆนี้นะฮะบางรุ่นก็อยู่ทางด้านข้างนี้สูงต่ำแล้วแต่แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ คือตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ไว้สำหรับ ติด เทอร์โมสตัทครับเมื่อเวลาน้ำร้อนได้ที่แล้วตัวนี้มันจะตัด นะครับ ที่ผม มาพูดให้ฟังก็คือว่า บางคนไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วนี่ว่าเราใช้น้ำเนี่ยน้ำมันยุบ สมมติมันอยู่ด้านข้างนี้ครับถ้าน้ำมันยุบต่ำก็จุดเนี้ยแล้วเรายังไปเสียบปลั๊กอีกเนี่ย มันจะทำให้ตัวนี้ขาด ขาดแล้วก็ติดน้ำร้อนเราจะเปิดไม่ติดนะครับ นี่ถ้าตัวนี้ขาดนะครับถ้ารุ่นที่อยู่ด้านข้างนะ รุ่นของพนาในจะดีอย่างอยู่ตรงก้นแต่เขาก็มีข้อเสียนะครับคือเนี่ย เห็นตะกันนี่ครับ ต้องคอยหมั่นทำความสะอาดอยู่เรื่อยเพราะไม่งั้นตะกันเนี่ยมันมาจับ พอมันมาจับแล้วเนี่ย ความร้อน มันก็จะได้ไม่คงที่นะครับบางทีร้อนช้ามั่ง บางทีร้อนเยอะแล้วเนี่ยยังไม่ตัดเพราะว่าความร้อนมันแผ่ไม่ถึงตัวเทอร์โมฟิล นะมันก็ได้ทั้งข้อดีและข้อเสียครับ ข้อดีมันคือว่ามันจะเสียยาก จะมาแนะนำเพื่อนๆหน่อยเวลาเติมน้ำเนี่ยพยายามดูนะครับ หรือสังเกตตรงเนี้ย ถ้าน้ำมันยุบกว่าที่ขีดกำหนดเขาบอกเนี่ยควรเติมครับอย่าฝืนเสียบนะครับถ้าน้ำมันต่ำกว่าจุดนี้เมื่อไหร่ ตัวนี้จะเสียได้ง่ายนะครับ แล้วซ่อมทีก็แพงอยู่ครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเฉพาะค่าอะไหล่นะครับ ตัวหนึ่งเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นั้นเวลาเติมสังเกตทุกครั้งอ่ะพยายามให้น้ำมันสูงกว่าจุดนี้ถ้ามุดไว้รุ่นนี้อยู่ข้างๆนะครับ ต้องให้น้ำสูงกว่าทุกครั้งนะครับเวลาเสียบน้ำร้อนไม่งั้น ตัวนี้เสีย โอเคนะครับอันนี้เป็นทิปเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองเติมน้ำให้ดู สังเกตนะครับเนี่ยนี่เติมน้ำไปแล้วครับสมมติว่าถ้าตุ่มอยู่ด้านข้างเนี่ยพยายามเติมน้ำให้มันอยู่ อย่างน้อยให้มัน น้ำในกระติกน้ำให้อยู่สักหนึ่งลิตร นะครับ ดูสักครั้งให้อยู่ให้หนึ่งพยายามให้อยู่หนึ่งลิตรหรือเนี่ยเนี่ยมันจะมีรูปอยู่ กระติกน้ำร้อนจะมีลูกๆจะมีรูปแก้วน้ำอยู่เนี่ยอย่าพยายามอย่าให้ต่ำกว่านี้ครับถ้าต่ำกว่านี้นะอาจเสี่ยงเสียสูงมากมากนะครับ แต่ถ้าดีๆคือหนึ่งลิตรถ้าเราจะเสียบน้ำต่อไปแล้วก็ใส่ขึ้นไปอยู่สองลิตรทุกครั้งที่เสียบไฟนะครับเพราะมันจะกินไฟเท่ากันนะครับ โอเคครับก็เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากกันในวันล็อกดาวน์นะครับที่ทุกคนต้องอยู่บ้านไปไหนไม่ได้ก็